ลุงแจ็คคนค้นดวงครับลุงแจ็คคนค้นดวงนะเมื่อวานลุงแจ็คได้ไลฟ์นะครับแล้วก็มีคนอยากจะให้ลุงแจ็คช่วยย่อยหน่อยฟังไม่ทันนะครับตอนนั้นอ้าวมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ EP แรกนะครับ ปัจจัยที่มีผลต่อความสำเร็จนะครับ3ประการของมนุษย์มีอะไรฟ้าคนดินนะครับฟ้าคนดินนะเราเริ่มจากคนก่อนคนก็คือมนุษย์นะครับคือการกระทำฝีมือความภาคเพียรสติปัญญาอันนี้คือชะตามนุษย์นะครับอันที่2ครับชะตาฟ้าชะตาฟ้าก็คืออะไรดวงครับพลังจักรวาลที่มีผลต่อตัวเรานะครับได้แก่กาลเวลาฤกษ์ยามต่างๆเราเกิดวันที่เท่าไหร่ปีพศอะไรเดือนอะไรเวลาอะไรเขาเรียกว่ายามตกฟากนะครับที่เหมาะสมกับตัวเรานะครับก็คือเช่นเราปลูกต้นไม้ก็ต้องปลูกตามฤดูกาลฉะนั้นถ้าเราทำอะไรเหมาะสมมันจะ work นะครับอันที่3ครับชะตาดินก็คือในเรื่องของฮวงจุ้ยพลังงานของสิ่งแวดล้อมที่มีผลนะครับต่อตัวคนที่อยู่อาศัยณที่ที่นั้นไม่ว่าจะเป็นบ้านที่ทำงาน อันนี้คือ3ปัจจัยนะครับที่ส่งความสำเร็จ EP หน้า ลุงแจ็คจะมาบอกว่าแต่ละข้อเป็นยังไงครับ